เจ้าที่ หรือของคนจีนน่ะเขาเรียกตี่จู้เอี๊ยะ คือศาลเจ้าที่ คือตี่จู้เอี๊ยะเนี่ยจะไหว้ได้2แบบคือธูป5ดอกกับ ธูป7ดอก ถ้าวันธรรมดาเราไหว้ธูปแค่5ดอกแต่ถ้าวันพระเราต้องไหว้ถึง7ดอก แล้วแต่คนที่นะถ้าบางคนรู้ก็ อย่ามา ว่ากันเราทำตามประเพณีของเราเรา ถนัดแบบไหนเราก็ทำไปแบบนั้น คือถ้าเกิดทำไม่ถูกไม่ต้องไงก็ขอขมาด้วยขอโทษด้วย แต่ผมไหว้ของผมแบบนี้มาตลอด ใครจะยังไงก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเรา ทำของเราแล้วเราทำสบายใจเพราะว่าบางคนแต่ละที่ การเรียนรู้มามันไม่เหมือนกันว่าคุณต้องไหว้เท่านี้คุณต้องจุดธูปเท่านี้มันไม่ใช่ ขออาราธนาขออัญเชิญอันเทพเจ้าที่เจ้าทางอันเทพเจ้าแห่งจีนอันเทพเจ้าที่ตี่จู้เอี๊ยะณที่นี้เอ๋ยวยาหาณที่นี้นะสาธุสาธุสาธุอิสุกโตอหังพุทโธนโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมิเทวานะมามิหังพระภูมิที่เจ้าของที่เจ้าของทางที่บ้านผีเรือนเทพเทพารักษ์หลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอถวายพระตราหารข้าวน้ำนมข้าวอีกทั้งน้ำเปล่าน้ำชาณที่นี้นะสาธุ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 